ทันทุกข่าวสาร สารพันความรู้ หลากหลายความบันเทิง หมุนคลื่นมาที่ FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟังทางมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ได้ที่ www.trangradio.net สวท.ตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้ และความบันเทิง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ต่อไปนี้เสนอข่าวประจำวันดังนี้ จังหวัดตรังเดินหน้าเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปี นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยภายหลังเป็นประธานกิจกรรมสภากาแฟยามเช้าหรือ Morning Brief หารือการปฏิบัติราชการประจำสัปดาห์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยปัจจุบันพบการระบาดในสถานศึกษาและกิจกรรมโนราโรงครูด้านการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปี จังหวัดตรังได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าวจากกรมควบคุมโรคจำนวน 2,910 โดส ซึ่งจะมีการพิจารณาจัดสรรให้กับเด็กที่มีโรคประจำตัวก่อน ซึ่งจะได้รับการพิจารณาจากกุมารแพทย์เจ้าของไข้ในการฉีดวัคซีนในเด็กทางนี้คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเนื่องในวันมาฆบูชา เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เด็กและผู้ปกครอง โดยมีนักเรียนอายุ 5-11 ปีในระบบโรงเรียนจำนวน 51,450 คน และมีผู้ปกครองแสดงความจำนงเข้ารับวัคซีนจำนวน 37,913 คน คิดเป็น 73.7% โดยในเขตอำเภอเมืองตรังจะจัดการรับวัคซีนเป็นรายโรงเรียนที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังสำหรับอำเภออื่นๆจะมีการฉีดวัคซีนในสถานที่ที่แต่ละโรงพยาบาลกำหนด